ลบรอยตีนกา
และ สำหรับ ผู้ที่ ยังไม่มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญนะแต่ว่า ออกพ้นภัยด้วยความสมัครใจเนี่ยก็ถ้าส่วนราชการสั่งให้ออกตามมาตรา 14 วงเล็บ 6 เนี่ย ก็จะทำให้เขา มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จ
วี วีดึงทางนี้ขึ้นหน่อยลูก
เอาออกมาเดี๋ยวนี้เราจะสาว
เขาได้เห็นยัง
ไปไหวเขาจะต้น แม่ก็ได้ ไม่น้อยไม่น้อย
ก็ทำตรงนี้ก่อน
คิดว่ากันเองเลย
แล้วเดี๋ยวตอนถ่ายกับญาติเนี่ยเราหลังจากนั้นนะเราจะได้มี
คิดว่ากันเองก็เลยไม่
ขอโทษนะครับ
เลยรอดเลยหน่อย
ที่วางก็ไม่พอนะ ที่วางมันไม่พอนะ มันจะซ้อนๆกัน
นี่ง่ายไม่อย่างบ่
เราไม่ได้เตรียมมา
เตรียมเรื่อง
ไม่เอาเอา
ลิ้นชักอันน้อย ลิ้นชักอันพลาสติกอยู่ตู้กระจกอ่ะ ทั้งตัวทั้งอย่าง
แม่
ตีกับว่า ตั้งแต่ปู ปูทั้งสองปู
เอาไปกินนะแม่
จะเล็กน้อยก็ได้หรอก
มอบงานทุกเรื่องงาน
เจ้าด้วยล่ะกับพากันชายลูกน้ำลูก ตีด้วยเหรอมันบอก
ยังตีมัน
อันนี้ถ่ายก่อนซะแต่อันนี้เจ้าก็ว่าอีไข่ถ่ายก่อนซะ
ไม่ถ่ายเลย
อันนี้ ก็เจ้าก็ว่าอีไข่ถ่ายลูกน้ำหลานก่อนซะ
ปุ๊กอย่ายิ้มเห็นฟันหน่อยดิ
นั่งเถอะนั่งเลยนั่งเลยไม่ต้องลุกหรอกค่ะ
ปุ๊กยิ้มเห็นฟันหน่อย ปุ๊กยิ้มยิ้มเห็นฟัน ยิ้มเห็นฟัน เออ
ครับขอบ2 3ครับผม2 3ครับผม
1
เอาค่ะจะไม่นวดมาถ่ายเฮาเจ้าลุกไปนั่งหัน
พร้อมครับนะครับนะหนึ่งสองสามครับ
เนี่ย เหลืออีก
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหน่อย
หนึ่งสอง สาม
พร้อมนะครับผม นะหนึ่งสอง สามครับ
อะไรอีก อ่ะอุ๊ อ่ะหนึ่งสอง สาม
พร้อมนะครับ หนึ่งสอง ครับ
หนึ่ง สอง สาม
บ้านเฮาหนาวบ้าน
นี่แบบ พ่อหยุดภาพไหมนี่ตัดภาพบอยืดเล่นลูกเล่นบ่
ภาพหนึ่งนะครับภาพหนึ่งครับนะหนึ่งสอง ยังก็หาพี่คนที่ เราบิดหนีเลยหนึ่งสองสามครับโอเคครับ นะฮะหนึ่งสองขออีกภาพหนึ่งนะครับ ครับผมพร้อมนะครับนะหนึ่งสอง ครับ
การ ยิงสูง
โอเคนะครับพร้อมนะหนึ่งสอง สามขออีกภาพหนึ่งนะครับภาพหนึ่งครับพร้อมครับหนึ่งสอง สามครับ
คุณนาย คุณนาย เร็วคุณนายเร็ว มาเปีย
โอ้ยนั่งรอไม่ยอม
ไม่ออกค่ะ
ครับผมพร้อมนะครับนะ หนึ่งสอง ไปภาพไปภาพ นะฮะหนึ่ง โอเค
เดียวไป
มานี่ท่าไว้
เวลาเ
เยี่ยมเลย
ไปนู่นไป
เวลาหน่อยสิ
พี่ชายไม่เป็นไร น้องชายก็ต้อง พี่ชายไม่ต้อง
พี่ชาย
พี่ไม่
ติดกันหน่อย
รอไปก็ที่เพื่อนนี่แหละ
นั่งติดกันหน่อย
นั่นแหละเออ
ไม่ใช่ว่าจะเร็วๆนี่เหรอ
แล้วคนไหนอยู่เมืองนอก
กลับมาแล้ว
เขาอยู่
มีบ้าง เออ